วิธีการทำกล่องของขวัญมหัศจรรย์ยี่ห้อ Magic สินค้าที่จะส่งให้ประกอบสำเร็จมีดังนี้ ชั้นแรกสำหรับติดรูปขนาด3คูณ5นิ้วจำนวน 6 รูป ชั้นที่ 2สำหรับติดรูปขนาด3คูณ4นิ้วจำนวน 6 รูป ชั้นที่ 3สำหรับติดรูปขนาด2คูณ3นิ้วจำนวน 6 รูป ชั้นที่ 4สำหรับติดรูปขนาด2คูณ2นิ้วจำนวน 6 รูป การ์ดสำเร็จรูปที่ประดิษฐ์เป็นรูปแบบต่างๆสำหรับเขียนข้อความจำนวน 12 อัน กล่องขนาดเล็กซึ่งเอาไว้อยู่ในสุดหรือตรงกลางของกล่อง กระดาษรูปหัวใจ ดอกกุหลาบ วิธีการประกอบ เริ่มจากนำชั้นที่ 1 ทากาวติดกับชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 และชั้นที่ 4 ตามลำดับ ต่อด้วยนำรูปที่ได้คัดสรรแล้วมาติดแต่ละชั้นจนครบ แล้วนำการ์ดสำเร็จรูปมาเขียนข้อความ พร้อมทั้งตกแต่งการ์ดไปด้วย จากนั้นนำการ์ดใส่ในช่องชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 ส่วนกล่องเล็กสุดให้ใส่ของขวัญเซอร์ไพรส์และวางไว้ตรงกลาง และกระดาษรูปหัวใจสีแดง เมื่อคลี่ออกมาจะเป็นรูปหัวใจสีดวงติดกัน ให้นำไปติดบนฝาบนสุดของกล่อง การพับเก็บนั้นให้พับเก็บจากชั้นที่ 4 ชั้นในสุดก่อน แล้วนำฝาครอบลงไป จากนั้นก็ไล่พับเก็บชั้นที่ 3 ชั้นที่ 2 และชั้นที่ 1 ตามลำดับ เมื่อพับเก็บเรียบร้อยแล้ว ให้นำริบบิ้นมาผูกไว้ด้านบนของกล่อง